สวัสดีครับทุกคนวันนี้เฟนจะพาทุกคนไปกิน omakase นะครับที่ร้านโคสึเดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ The common thonglor นะครับแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปร้านรอเพื่อนๆมาก่อนนะครับ ก็ตัวร้านโคสึนะครับอยู่ที่ The common thonglor นะครับก็ถ้าใครอยากมากินครับสามารถจอดรถตรงนี้ได้แล้วก็เดินขึ้นไปกินข้างบนได้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆของเรานะครับ อันนี้นะครับปลามาไดครับปลาบุรินะครับทานกับวาซาบิแล้วก็จิ้มกับซอสตรงนี้เลย นี่นะครับ โฮตาเตะอิกะ นี่นะครับซูชิปลากินไม่ได้นะครับ นี่ น่าทานมากเลยนะครับ ข้างล่างก็เป็นข้าวกับวาซาบินะครับ
นี่นะครับ ตัวนี้จะพิเศษตรงซอสนะครับ เป็น master sauce ของญี่ปุ่นนะ เรียกว่าซาเกะครับผม เป็นสาเกต้มกับบ๊วยดองหอมหน่อย อาจิครับผม
เสียหายกล้องหน่อยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวขึ้นวางไว้ตรงนี้เลย นี่นะครับปลาชิมะอาจินะครับเป็นปลาทูญี่ปุ่นนะ นี่นะครับกุ้งแดงนะครับอากาอิบิใช่ไหม ไม่รู้ โอเคนะครับนี่ก็คือกุ้งแดงโอเคเวลากินก็ต้องจิ้มกับไข่ปลาด้วย โอเคแล้วนะ เหี้ย
แป๊บนึงอย่าพึ่ง
กล้องไม่โฟกัสวะ นี่นะคะสมาคมอูนิ นี่สุดปังนะคะ
เออถ่ายช่วยช่วยช่วยถ่ายหน่อยดิ
นี่นะครับการกินอูนิแบบไหนของเรา โอเค มากินอูนิกันนะครับ
อันนี้ดีกว่าปะ อันนี้ดีสุดเลย
อร่อยมากเลย
เพราะหนึ่งมันมีเส้น
น่าทานมาเลยนะครับ นี่ มันมีไฮไลท์นะ นี่นะครับเราจะมากิน ปูหิมะญี่ปุ่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกินปูก่อน ฉันจะทานปูให้หมดเลย มา เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ นี่นะครับโอโทโร่อาบุริ เขาบอกว่า ต้องทั้งคำหมดนะครับ นี่นะครับมีบางอย่างอยู่ข้างใต้นี้ก็คือ ซูชิ หรือเปล่าไม่รู้ นี่นะครับ มีซอสมีนู่นมีนี่เป็นทรัฟเฟิลนะครับน่ากินมากนะครับ นี่ครับ อาบาโลนนะครับ หรือหอยเป๋าฮื้อนั่นเองนะครับ ฟองเต็มไปหมด อยากกินแล้วไม่ไหวแล้ว
เริ่มไงดีล่ะ
เริ่มไงดีอูนิเลเวอร์นะครับที่ดู โชว์โชว์
เออที่อร่อย
นี่นะครับ ไข่ตุ๋นนะครับ ยำยำ เนกิโทโร่นะครับ นี่ คอร์สสุดท้ายแล้วนะครับกับของคราว ของคราวอ่ะของคาว ซูมิโซะนะครับของคาวอย่างสุดท้ายก่อนไปของหวาน คำสุดท้ายแล้วนะครับไอติมยูสุไอศครีมยูสุ หรือที่เรียกว่า ยูสุไอศครีมนะครับ นี่ เขาบอกว่าคำแรกจะเปรี้ยวนะครับคำที่สองจะเปรี้ยวมาก อืมเปรี้ยวจริง แต่อร่อยอร่อยมากนะครับข้างในนี้
อร่อยมากเมื่อกี้บอกว่าจะกินคำเดียวแต่ว่าตอนนี้ก็
อร่อยมาก
ปาไปหลาย
สั่งเพิ่มได้ไหมครับอันนี้
อร่อยมาก
อันนี้สั่งเพิ่มได้ไหมครับ
นี่เป็นพิเศษ
อุ้ย นี่
อืม
นี่ดูเนื้อนะครับ ยัมมี่ยัมมี่นะครับ ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามเพื่อนๆทุกคนนะครับ follow ไอ จี ไปเลย แล้วก็ follow เพจอาหารด้วย
Dining Story ค่ะ
<laughs> ขายของ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เฟรนหน่อยเพราะว่าตอนนี้เปรี้ยวมาก
เดี๋ยวเราจะพาเฟรนไปกินข้าวเยอะๆนะคะ
รอเล่นนะครับ
แล้วให้เฟรนถ่ายลง vlog เยอะๆ
บ๊ายบายอันนี้พี่เขาให้นะครับเป็น extra นะครับขอบคุณนะครับ